ความฝันของยูทูบเบอร์ทุกคนคือการมีช่องที่ประสบความสำเร็จและทำกำไรได้ ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว เพื่อนำพวกเขาไปสู่เส้นทางแห่งชื่อเสียงข่าวดีก็คือไม่มีใครอยู่ไกลจากความฝันนี้อย่างไรก็ตามเวลาในการบรรลุความฝันนี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละช่อง ดังนั้นมีอะไรที่ย่อๆลัดๆสั้นๆไหม ตอบมีสิมี สิบสอง ข้อต่อไปนี้ฝั่งเขาทำกันมานมนานทำช่องปั่นเงินทำช่องเป็น Passive Income กันมาแล้ว อ้าวมาดูกัน ข้อแรกนี่เลย Content is King คือสั้นๆนะเนื้อหาต้องเจ๋งมากคุณคงได้ยินคือ Content is King เขาไม่ได้สนใจเทคนิคแปลกประหลาดเขาต้องการเนื้อหาที่คุณจะสื่อแก่น แท้คืออะไรเขาจะได้อะไรนั่นแหละ ตามมาด้วยช้อสองเนื้อหาที่ลงต้องรองรับจอมือถือ เพราะคนยุคนี้มือถือแท็บเล็ตแทบจะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งไปแล้วบางบ้านนี่คนละเครื่องบางบ้านจะเลิกดูทีวีกันแล้วพกสะดวกอเนกประสงค์ใช้ง่ายใครจะไม่ชอบจริงไหมล่ะ สาม เนื้อหาที่ลงต้องรองรับกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแต่ละแพลตฟอร์มได้อย่างดีคือดูได้ทุกแพลตฟอร์มยิ่งดีว่าสั้นดูแล้วไม่ขัดขัดไม่ขาดไม่เกินนะ สี่ หัวข้อคลิปหัวเรื่องกระแทกใจ ได้แรงอกคือสรรหาคำที่อ่านแล้วสะกดคนดูได้นั่นเองคืออ่านปุ๊บกระเทือนยันต่อมอยากคลิกฮั่นแน่ยอดนิยมของมนุษย์ณบันเทิงข่าวที่คนดูได้ประโยชน์ความรู้ความสนุกสนานทะลึ่งความขัดแย้งยันเรื่องเพศคนชอบแบบนี้จริงๆ ห้า สร้างภาพขนาดย่อที่กระตุ้นความอยากรู้ภาพปกนั่นเองดูแล้วชวนให้คลิกอย่าดูต่ออันนั้นใช่เลย หก ดึงดูดความสนใจของผู้ชมในช่วง สองถึงสาม วินาทีแรก ให้ข้อความของคุณชัดเจนและดึงดูดความสนใจในช่วง สองถึงสาม วินาทีแรกเพราะสิ่งนี้จะตัดสินว่าผู้ชมจะดูวิดีโอต่อจนจบหรือไม่ เจ็ด อย่าลืมระหว่างที่คลิปเล่นอยู่ใส่นู่นนี้นั่นให้คลิกได้อย่าให้เหงา แปด ให้ข้อมูลครบชัดเจนยิ่งครบอัลกอริทึมของ YouTube ก็จะยิ่งแนะนำวิดีโอนั้นให้กับผู้ชมมากขึ้นเท่านั้น เก้า คีย์เวิร์ดอย่าขาดใส่คีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องและมีรายละเอียดจะเพิ่มโอกาสที่วิดีโอนั้นจะได้รับการจดจำแนะนำและค้นพบบน YouTube ได้ง่ายใช้คีย์เวิร์ดเดี่ยวและคีย์เวิร์ดผสมสำหรับเนื้อหาส่วนใหญ่ในวิดีโอยิ่งมีคีย์เวิร์ดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนอกจากนี้การมีรายการคีย์เวิร์ดที่เป็นกระแสในเวลาเดียวกับที่วิดีโอได้รับการเผยแพร่จะช่วยเพิ่มโอกาสที่วิดีทัศน์โอนี้จะกลายเป็นไวรัลลองใช้เครื่องมือวิเคราะห์คำหลักเช่น Google Trends ได้เลย สิบ เลี่ยงเรื่องที่ซ้ำซ้อนกับชาวบ้านลองใช้ตัวอย่างจากโลกแห่งความเป็นจริง เพื่ออธิบายเรื่องนี้เมื่อเปิดธุรกิจที่มีจำหน่ายทั่วไป ในสถานที่เฉพาะโอกาสที่ธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จจะน้อยมากอย่างไรก็ตามการแข่งขันของคุณจะไม่มาก หากธุรกิจนี้ไม่เหมือนใครเช่นเดียวกับหัวข้อของคุณพยายามค้นหาหัวข้อที่ไม่ซ้ำใครที่ผู้ชมต้องการและไม่สามารถค้นหาเนื้อหาเกี่ยวกับหัวข้อนั้นได้มากนัก ซึ่งจะทำได้เมื่อทำการวิจัยเนื้อหาในหัวข้อต่างๆอย่างจริงจัง สิบเอ็ด ใช้การวิเคราะห์ช่วยในตัดสินใจตัวนี้จะมีอยู่ในหลังบ้านของ YouTube เราเรียก Analytics เป็นเครื่องมือวิเคราะห์โดยละเอียดเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุดเมื่อวางแผนวิดีโอต่อไปช่วยพัฒนาข้อมูลเชิงลึกจากประสิทธิภาพของวิดีโอปัจจุบันช่วยคุณปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพวิดีโอถัดไปของคุณทำความเข้าใจว่าผู้ชมมาจากที่ใด ช่วยให้รู้ว่าผู้ชมสำหรับวิดีโอของคุณคือใครพวกเขาอาจสนใจหัวข้อใดทำไมพวกเขาจึงไม่ดูวิดีโอทั้งหมด สิบสอง ความสม่ำเสมออันนี้แหละกุญแจสำคัญ ความสม่ำเสมอจะทำให้ YouTube เห็นตัวตนคุณรวมถึงผู้ชมของคุณ ด้วยการกำหนดเวลาและวันที่สำหรับการเผยแพร่วิดีโอของคุณจะช่วยให้อัลกอริทึมของ YouTube ทำงานแทนคุณ ได้พยายามอย่าพลาด วันที่คุณกำหนดไว้สำหรับการเผยแพร่เนื้อหาของคุณเคย on air วันไหนเวลาใดนั่นแหละคือตัวคุมวินัยในการทำช่องของคุณให้เติบโต ขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท ซินิเมจิส ดอท คอม